สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะคะ วันนี้จะมาเช็คพลังงานความรักดวงความรักโดยทั่วไปให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคมกันนะคะ จะมาเช็คพลังงานโดยรวมๆกองไพ่โดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้ตรงกับใครทุกคนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลย ถ้ารู้สึกไม่ใช่ไม่โอเคกับคลิปคลิปนี้พลังงานตอนนี้ก็ผ่านไปได้เลยนะคะ รับไปเฉพาะพลังงานดีๆ พลังงานบวกจากไพ่เท่านั้นนะคะ โอเค งั้นขอเช็คพลังงานหลักหนึ่งใบก่อนนะ จากไพ่ในวันนี้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ เป็นคุณหรือเขานะ ไพ่หมายเลขสาม คุณอาจจะมีเลขสามนะคะ เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณจะเป็นวันเกิดบ้านเลขที่หรืออะไรก็ตามนะคะ นะที่อาจจะมีเลขสามอยู่ ไพ่ใบนี้ yield นะ เหมือนแบบว่าในช่วงนี้ yield มันก็เหมือนกับแบบ patience อะ เหมือนคุณแบบ เอ่อ อยู่ทางแยกแล้วก็หยุด หยุดรถเพื่อรออะไรสักอย่างหนึ่งตรงทางแยกอะไรแบบเนี้ยนะ เออ เหมือนแบบว่ามันอยู่ในช่วงของคนที่ อาจจะใช้ความอดทนสูงในอะไรสักอย่างหนึ่งช่วงนี้กับใครสักคนหนึ่งช่วงนี้ หรือว่าตัวคุณเอง มีภาวะของคนที่ เอ่อ อดทนกับอะไรบางอย่างมาค่อนข้างนานมากแล้ว หรือพยายามที่จะอดทนกับบางคนมาสักพักหนึ่งแล้ว กับสถานการณ์ กับความสัมพันธ์ กับเรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตาม เหมือนช่วงนี้เหมือน เหมือนไพ่เขาแบบอยากจะแบบให้คุณอดทนเอาไว้นะ เหมือนกันนะคะ คือเหมือนแบบ เอิ่ม อดทนเพื่ออาจจะอยู่ในช่วงของทางแยกในชีวิต เพื่อดูว่าตัวคุณในตอนนี้ต้องการอะไร อยากจะไปทางไหนนะคะ สิ่งอะไรที่คุณอยากจะให้มัน มันเกิดขึ้นกับคุณ อยากจะให้เปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ เหมือนให้คุณเหมือนแบบ เออ ใช้ความอดทน ถึงแม้ว่าจะบางคนจะอดรู้สึกว่า โอ้ย ฉันอดทนมานานมากละนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ แต่เหมือนดูว่าไพ่เขาแบบ เออ อดทนอีกนิดนึงนะ อะไรๆมันจะดีขึ้นนะคะ อะไรๆมันก็จะดีขึ้นก็ต่อเมื่อ ตัวคุณอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไป มี mindset ที่เปลี่ยนไป เริ่มตัดสินใจอะไรได้ หลังจากที่แบบอาจจะ โอ๊ย ไม่รู้จะเอายังไง ไม่แน่ไม่นอนไม่ชัวร์จะไปต่อหรือว่าจะหยุดหรือว่ายังไงกับสิ่งต่างๆ หรือกับคนรอบๆข้างนะคะ นะ เออ เหมือนให้เขาแบบออกมาย้ำอีก อีกครั้งหนึ่งอะว่า เออ อดทนสักนิดนึงนะ อะไรๆมันจะดีขึ้นนะ ในช่วงนี้ หรือว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะอดทนกับอะไรมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะต้องตัดสินใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนคนนั้น หรือสถานการณ์ หรือสถานการณ์อันนั้น หรือกับความสัมพันธ์ หรือกับความสัมพันธ์นั้นนะ โอเค งั้นขอเช็คพลังงานของไพ่ทาโร่กันดีกว่าว่า วันนี้ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับตัวตนความรู้สึกของคนที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะ Seven of Wands Eight of Chalices นะคะ Four of Coins สี่เหรียญ แล้วก็ Temperance เออ เหมือนมันมี Temperance ขึ้นมาอีก ตัวคุณเหมือนแบบพยายามอดทนกับอะไรมานะคะ กับความสัมพันธ์นี้ กับคนคนนี้นั่นแหละนะ ตัวคุณแบบบางคนอาจจะมีเกณฑ์รู้สึกว่าอยากแบบอยากจะโยกย้าย อยากจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะ เหมือนตัวคุณน่ะเหมือนพยายามคิดแหละว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตรงนี้ยังไงดี เพราะเหมือนตัวคุณเองอ่ะไม่มองว่าคุณค่อนข้างที่จะห่วงแหนความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็คิดว่าแบบไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดไปจากมือคุณเลย คุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้ความสัมพันธ์นี้มันยังมีค่ากับคุณ ถึงแม้ว่าในบางครั้งมันมองว่าตัวคุณน่ะรู้สึกแบบเหมือนเป็นฝ่ายที่ต่อสู้พยายามกับความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนอาจจะปิดกั้นตัวเอง มีกำแพงให้กับให้กับตัวเองไปแล้วก็ได้ในตอนนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะ คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณรู้สึกอาจจะรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วอะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับ กับใครสักคนนึง อยากจะเริ่มต้นใหม่กับความรักใหม่ๆอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่าความรักที่คุณมีอยู่ตอนนี้อะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ตอนนี้กับคนที่คุณนึกถึงใน ใน ใน ในช่วงนี้อะ คุณก็ยังหวงแหนเขานะคะ คุณแบบพยายามที่จะแบบว่าพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้แบบไปได้มากที่สุดอะ เออ คุณพยายามถึงแม้ว่ามันจะดูมีอุปสรรคมีอะไรมากมายก็ตาม แต่ในบางครั้งอาจคุณอาจจะมองว่าตัวคุณอาจจะมีความพยายามอยู่คนเดียวนะ บางคนอาจจะคิดว่าฉันพยายามอยู่คนเดียว ฉันอดทนอยู่คนเดียว ทำไมเขาถึงไม่อะไรอย่างนี้กับเราหรืออะไรประมาณนี้ อืมนะ คุณยังหวงแหนความรู้สึกจนในบางครั้งอ่ะเบนมองว่าคุณแบบไม่แสดงออกแล้วอ่ะ คือ คือเหมือนแบบคุณบางครั้งคุณรู้สึกว่ากับความรักครั้งนี้อ่ะ กับเขาอ่ะ บางทีคุณไม่มีอารมณ์ที่จะแสดงออกให้เขาเห็นให้เขารู้ด้วยเหมือนกันนะ มันมีความที่แบบเจออะไรมาเยอะกับ กับคนคนนี้ กับความสัมพันธ์นี้อ่ะ อืม ถึงแม้ว่ายังอยากที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ยังหวงแหนเขาอยู่ แต่บางครั้งตัวคุณก็แบบ อืม ไม่อยากที่จะโชว์ความรู้สึก ไม่อยากที่จะโชว์ emotion ไม่อยากที่จะโชว์การแสดงออกอะไรให้คนคนนี้เห็นแล้วด้วยเหมือนกันนะ อืม เป็นอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะของคุณในช่วงนี้อะค่ะ งั้นไหนดูซิว่าแล้วเขาเป็นยังไง เก็บไพ่แป๊บหนึ่ง แล้วเขาเป็นยังไงนะ คนคนนี้ The Empress The High Priestess โอ้โห The Hermit The Sun โห ไพ่เขาเป็น Major Arcana หมดเลยนะคะ คือคนคนนี้เบนมองว่าตัวเขาเองถามว่าเขายังแคร์คุณไหม เขายังแคร์คุณ เขายังเห็นคุณเป็น The Empress ของเขา เป็นคนที่ดีสำหรับเขานั่นแหละ แต่ในตัว ใน แต่ในตัวเขาช่วงนี้เบนมองว่าเขาอะ นิ่งเงียบ นะ อยากที่จะอยู่คนเดียว ไม่อยากที่จะดีลอะไรกับใครทั้งนั้นน่ะ เออ เหมือนเขาแบบอยากจะใช้เวลาของเขาเองแบบเข้าถ้ำไปเลยนะ ถามว่ายังห่วง ยัง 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 ยังห่วง ยังมอง ยังสนใจคุณไหม เขาก็ยังสนใจ ยังแอบมอง แอบส่องนั่นแหละ แต่ตัวเขาเองอะในช่วงนี้อะดูเหมือนว่า energy เขาจะเป็น energy ที่แบบอยากที่จะทำอะไรคนเดียว อยากที่จะอยู่คนเดียว มีความ มีความแบบ มีความ เขาเรียกอะไร มีความปกปิดในด้านความรู้สึกอาจจะไม่แสดงออกด้วยเหมือนกันกับคุณนะคะ เออ แล้วเหมือนเขาเอง จริงๆแล้วช่วงนี้คนคนนี้ดูเขามีเสน่ห์นะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แบบเหมือนช่วงนี้เสน่ห์แรงมาก แต่ว่าเขาเองก็เลือกที่จะแบบไม่ ไม่เอาอะไรดีกว่า ไม่ทำอะไรดีกว่า ขอมีความสุขกับตัวเองในพื้นที่ของตัวเอง ทำอะไร ของเขาเองอะ เหมือนเขากำลังคิดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ คนคนนี้ เพราะว่า เอิ่ม เขา เขา เขาแบบจะเงียบไปอะ เออ ใน ใน ในช่วงนี้ดูเหมือนเขาจะเงียบไป แล้วก็อาจที่จะแสดงความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขามากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เป็นว่านะ ทั้งๆที่เขาอะก็ยังมองคุณว่าแบบคุณเป็นคนที่แบบดีสำหรับเขาอะ แต่ตัวเขาเองในช่วงนี้เขา เขามีแค่ตัวเขาเองก่อนนะคะ นะ เหมือนเขาไม่อยากคิดจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ มีเรื่องให้เขาต้องคิด มีเรื่องให้เขาต้องตัดสินใจนะ แล้วความสุขในพื้นที่ของตัวเองในช่วงนี้ ก็ค่อนข้างที่จะมีสูง เขาอาจจะแบบไปออกกำลังกายไปทำอะไรให้กับชีวิตของเขาอะ แบบดู ดูเขาแบบ อยากอยู่ในโซนของเขามากกว่า ถ้าแบบไม่ได้คิดเรื่องความรัก ไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ โฟกัสอยู่ที่ตัวของเขาเอง แล้วคนคนนี้กับคุณแนวโน้มจะเป็นยังไงดูซิไพ่อยากจะบอกอะไร Nine of Chalices Nine of Cups Four of Swords Princess of Wands มันจะมีการพูดคุยมากขึ้นนะคะ มันอาจจะมีการพูดคุยมากขึ้นนะ นะ แล้วเขาอะ แล้ว แล้วตัวคุณหรือเขาอะ คือมันมีความนิ่งเงียบ มันมีคนที่อยากอยู่ใน สเปซ ของตัวเองอยู่นั่นแหละ แต่มันมีการเหมือนแบบ อะ มีความคิดถึงบ้างก็จะส่งเมสเซจ ส่งข้อความมาหา หรือแบบอารมณ์อยากจะเจอบ้าง แต่ว่าความนิ่งนี่แหละนะ ความนิ่ง ความเงียบในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะทำให้แบบมีใครบางคนมีความแบบ มองหาว่า แล้วยังไงต่อกับความ กับความสัมพันธ์นี้ แต่เหมือนพอมันหยุดนิ่งสักพักนึงอยู่ๆก็อาจจะมีแบบข้อความมา มีการส่งข้อความมา มีอะไรมานะ จะเป็นเขาหรือเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่ามันยังมีคนที่รู้สึกว่าในตอนนี้อะ ถามว่าคิดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว คิด คิดถึงความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันไหม ก็คิด แต่ได้แค่มองอะ ได้แค่มองแล้วก็คิดนะคะ ยังดูแบบไม่ได้มี action อะไรเยอะนะ อืม อาจจะมีการเข้าหาบ้าง มีการพูดคุยบ้าง แต่การพูดคุยแล้วก็เข้าหามันจะดูแบบสลับหยุดนิ่งอะ อืม มันจะแบบสลับหยุดนิ่งคือแบบมามาหายหายไปไปกลับกลับแนวแนวนี้ คือเขาแบบพูดง่ายคือมันยังไม่มีใครลืมใครกัน เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณถึงเขาจะเงียบไป นะ แต่ว่ามันก็ยังมีใครที่แบบว่ายังอยากที่จะอยู่พื้นที่ตัวเองกับครอบครัวตัวเองกับเพื่อนตัวเองนะคะ มีสเปซนะ มีสเปซระหว่างกันและกันในความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่ยังอยากคุย ยังอยากมองหา ยังอยากเข้าหากันอยู่ อืม นะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร opportunity นะคะ romance แล้วก็ don't stop นะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขามันยังมีโอกาส มันยังมีความรักให้ต่อกันน่ะ นะ นะคะ คือ คือเหมือนแบบว่ามันยังไม่หยุดหรอกนะ มันยังไม่หยุด มันยังไม่เลิก มันยังไม่อะไรกัน แต่เพียงแค่ energy ของเขาและคุณในช่วงนี้ มันอาจจะดูห่างกัน มันอาจจะดูเงียบกันอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แต่มันก็ยังไม่ขาดการติดต่อนะคะ ยังไม่ขาดการติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ย ในสิ่งที่คุณอดทนมา มองว่าเหมือนไพ่เขาก็จะแบบ เออ ให้อดทนต่อไปนะ ถ้าคุณทนได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นเพียงแค่พลังงานของไพ่ เขาเป็นเพียงแค่คำแนะนำหรือแนวทางเท่านั้น สุดท้ายมันก็อยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะอดทนต่อไหม รอต่อไหมนะคะ กับคนคนนี้นะ เพราะว่า energy เขามันดูนิ่งๆเฉยๆ แล้วก็แบบเขาไม่อยากจะดิว ไม่อยากจะทำอะไรกับเรื่องความรักในช่วงนี้เท่านั้นเองนะ โอเค ขอบคุณมากที่ตามชมกันในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า แล้วถ้าเกิดใครอยากอยู่ดูส่วนตัวนะ ตอนนี้ก็รับดูส่วนตัวด้วยนะคะ รายละเอียดด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ